กินหนุก เที่ยวหนาน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอาม่าอากงทั้งหลายที่เคารพรัก คลิปนี้กินหนุกเที่ยวหนานของเราจะพามาเที่ยวที่นครนายกกันนะครับ ที่แรกที่เราจะมาเที่ยวกันก็คือทันทันทัน
เฮ้ย คุ้นๆแฮะเขื่อนภูมิพลใช่ไหมเนี่ยฉันจำได้
โอ้ยเดี๋ยวก็เตะเปี้ยงไม่นู่นเลยเขื่อนภูมิพลบ้านแกอยู่นครนายกเหรอปะทอ และที่นี่ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเอง ถ้าใครมานครนายกแล้วไม่มาที่นี่นี่อืมเหมือนจะมาไม่ถึงนครนายกนะผมว่า
นั่นไงว่าแล้วเขื่อนขุนด่านจริงๆด้วย ก็บอกแล้วว่าคุ้นๆ
เอิ่มนะ แล้วเมื่อกี้ลิงตัวไหนบอกเขื่อนภูมิพลเนาะ ที่นี่ก็จะมีรถกอล์ฟไว้ให้เช่าให้ขับเล่นกันใครขี้เกียจเดินหรือไม่อยากเดินเหนื่อยก็นี่เลยเช่ารถกอล์ฟหรือไม่ก็จะมีพวกรถนำเที่ยวเนี่ยครับ ราคาค่าเช่าก็จะถูกกว่ารถกอล์ฟอยู่นะครับ ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับถ้ามาวันธรรมดาก็เดินครับ สนนราคาค่าเช่าทั้งรถกอล์ฟทั้งรถนำเที่ยวก็ราคาปกตินะครับก็ลองดูเอาครับว่าราคาอะไรยังไง
โอ้ที่นี่มีบริการนั่งเรือชมเขื่อนด้วยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
อ่าสนใจละเซ่
ใช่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 พาลงหน่อยสินะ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 
เฮ้อ เสียใจด้วยเมียไม่อนุญาตนะครับ
เฮ้ยวัยรุ่นเซ็งพวกกลัวเมียเนี่ย
พูดจาอย่างนี้น่าเตะตกเขื่อนนะเนี่ย ใครเขากลัวเมียกันแค่สงสารเมียเฉยไม่อยากให้เมียลำบากใจมาชมทิวทัศน์สวยๆบรรยากาศดีๆกันดีกว่านะครับตอนนี้ ที่เรามากันก็ช่วงเดือนพฤษภานะครับน้ำมันก็จะลดลดลงลงไปสักพอประมาณ ที่เห็นหลังคาแดงๆเตะตาป้าบเขาให้นี่เด่นเป็นสง่าราศีนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะครับ เป็นทางลงเรือที่จะไปล่องเรือชมเขื่อนกันนะครับ แต่ เราไม่ได้ไปนะครับเมียไม่ให้ไป
ไอตอนหลังกระซิบทำไมล่ะเอ๊ะไหนบอกไม่กลัวเมียไงเอ๊ะ
อืมเอาหน้าอยากขยี้สิ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าอันสวยงามของทางลงเรือนะครับ แต่เห็นแล้วก็แอบท้ออยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย เบื่อพวกอ่อนจริงๆ
อ่าครับพ่อคนเก่งพ่อคนแข็งแรงพ่อฟ้าประทานมาอืมจริงๆแล้วถ้าน้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้นนี่ก็จะไม่ต้องเดินกันไกลขนาดนั้นนะครับแต่อันนี้คือน้ำในเขื่อนลดเลยก็ต้องเดินไกลกันนิดนึง อย่ากระนั้นเลยเราไปชมส่วนอื่นกันต่อดีกว่านะที่เห็นอยู่ที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะครับบรรยากาศดีๆมันก็ต้องมีร้านกาแฟครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมร้านกาแฟที่นี่ก็ขอโฆษณาชวนเชื่อกันสักเล็กน้อยนะครับที่นี่นี่อร่อยสมราคาครับผมสั่งชาได้ชาสั่งกาแฟได้กาแฟสั่งโกโก้ก็ได้โกโก้นะครับ
อ้าว เอ๊ะ แล้วมีที่ไหนเขาสั่งชาได้กาแฟสั่งกาแฟได้ชาบ้างเหรอ พูดอย่างนี้นี่เหมือนมีปมนะเนี่ย
<laughs> ก็เคยโดนมาบ้างอะเนาะสองสามครั้งเรามาว่าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านี่เดี๋ยวจะพาเดินไปชมสันเขื่อนกันดีกว่าเราเดินมาถึงตรงนี้ก็ใกล้จะถึงสันเขื่อนแล้วแต่ก็ไม่ใกล้นะ <laughs> แต่ก็ไกลพอประมาณบอกตรงๆตอนนี้ก็เริ่มหอบแล้วเนี่ย <laughs> ดีตรงที่ว่าระหว่างทางเดินจะมีต้นไม้ดอกไม้ให้ชมกันเพลินๆเดินแล้วแบบไม่ต้องเหนื่อยมาก
อ่อนแอนะเราอะ
แกยังจะโผล่มาอีกเหรอเนี่ยไปยืนคุยกับต้นมะพร้าวนู่นเถอะไป
ที่นี่ไม่มีต้นมะพร้าวอะเอ๊ะ
งั้นก็ไปหายืนคุยกับจักรจันทร์นู่นเถอะไปไปไปชิวๆไป
โอ้โห ไล่เป็นไล่กระต่ายเลยเนาะใจร้ายจุง
ตอนนี้เราก็เริ่มใกล้จะถึงสันเขื่อนเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะเนี่ยถ้าเดินกันแบบใจเย็นๆชมนกชมไม้เพลินๆไปมันก็จะไม่เหนื่อยมากนะแต่ถ้าโหจำเอาจำเอานี่ก็ถึงขั้นหอบได้เหมือนกันนะเนี่ยและแล้วเราก็มาถึงจนได้แต่ขออนุญาตหอบแป๊บเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศเต็มๆกันทั้งหน้าเขื่อนและหลังเขื่อนกันเลยดีกว่าให้ดื่มด่ำกำซาบกับบรรยากาศของเขื่อนของธรรมชาติกันเต็มๆกันไปเลยจริงๆก็อยากจะเดินเข้าไปไกลๆลึกๆให้เห็นเหมือนกันนะแต่ไกลเกินเหนื่อยเป็นไงครับเห็นอย่างนี้แล้วเสียวกันบ้างไหมครับแต่ผมน่ะเสียวเสียวเสียวโทรศัพท์อะจะตกถ้าตกไปนี่จบข่าวเลยครับเอาก็เอาไม่ได้ทิ้งอย่างเดียวช่วงเดินกลับนี่เดี๋ยวเราก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันดีกว่า
ไปด้วย
เฮ้ยเสียงครูออนที่ไหนเนี่ย
จะบ้าแล้วครูออนที่ไหนจะหล่อขนาดนี้ฉันเองเฟ้ย
อ้าวนี่ไปคุยกับจักรจันทร์มาเสร็จแล้วเหรอ
ฮู้แกนี่ชอบนอกเรื่องอยู่เรื่อยเลยว่าแต่ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ย
แหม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 เป็นงานเป็นการขึ้นมาเชียวนะที่นี่ก็คือ ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนั่นเองครับ อย่ากระนั้นเลยเราก็ต้องมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราและครอบครัวนะครับผม ช่วงนี้เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆของศาลเจ้าพ่อขุนด่านกันดีกว่า จุดต่อไปเราก็จะพามาชมนี่เลย หน้าเขื่อนนะครับ กับที่เล่นน้ำ เอิ่มผมก็ชักสงสัยแล้ว อันนี้จะเรียกหน้าเขื่อนหรือหลังเขื่อนดีเนี่ย ผมก็ชักงงๆ อันนี้ตรงนี้จะเป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของจริงอันสวยงามกัน ถึงตรงนี้ก็ขอถ่ายรูปก่อนละกัน เพราะตรงนี้วิวสวยมาก นี่ครับไม่ได้โกหก สวยจริงๆ มาถึงตรงที่เขาจอดรถตรงที่เขาปล่อยน้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า โน่นครับ เห็นประตูแดงๆใหญ่ๆลิบๆอยู่ข้างบนไหมครับ สะดุดตาเด่นเป็นสง่าซะขนาดนั้นจริงๆ อันนั้นจะเป็นประตูน้ำใหญ่นะครับผม แต่ช่วงนี้น้ำน้อย ก็เลยไม่สามารถเปิดปล่อยได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยน้ำที่ประตูเล็กด้านข้างแทนนะครับ เสียดายครับมาไม่ได้เห็นประตูใหญ่เปิด
เที่ยวหน้ามาใหม่สิเอ๊ะ
อ้าว แกขึ้นรถมาด้วยเหรอ ฉันนึกว่าแกเดินหลงทางร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่ข้างบนแล้วน่ะ
เฮ้ยเพลียสมองกับคนชอบทิ้งเพื่อนจริงๆ
<laughs> แหม ขี้ใจน้อยจริงๆ ล้อเล่นนิดเดียวเอง ไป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 ลาผู้ชมกันดีกว่าไปนะนะนะ <laughs>
ฉันละเกลียดเสียงหัวเราะแกจริงๆ
คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะไปที่ไหนอะไรยังไง ติดตามกันให้ได้นะครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ที่แน่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากัน
คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ แล้วก็บายบายนะครับ
บ๊ายบายครั
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ